ไปเห็นในคลิปไปเห็นในคลิปแบบว่าคล้ายๆแบบ
อ๋อ ถูกใจ
ถูกใจก็แม่นแล้วก็เป็นแบบว่า อาชีพเดียวกันกับเพิ่นแบบคนเคยมีอาชีพแบบเดียวกัน
อืม
แต่ว่าเขา
FC ทางไหนน่ะ
ทางไทย
FC ฝั่งฝั่งไทย
แต่ว่าเพิ่นน่ะเกษียณแล้วเกษียณแล้วมีแต่กินเงินบำเหน็จบำนาญอย่างเดียว กินเงินเดือนอย่างเดียวอ่าพอได้มาฟังชีวิตของอันอ่าสาวปอนเพิ่นมื้อน่ะเนาะที่เราสัมภาษณ์ไปหั้นน่ะแล้วก็สงสารอ้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงเรือนอ่าผู้สาวเพิ่นเนาะบ่คิดบ่ฝันได้ว่าสิได้มาฮอดพี่
สะ
อันนี้คือมาตามจุดประสงค์ของ
อืม
FC นะ FC เพิ่น
เพิ่นเห็น
แบบว่าเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นในคลิปเพิ่นเห็นในคลิปแบบว่าคล้ายๆแบบ
อ๋อ ถูกใจ
ถูกใจก็แม่นแล้วก็เป็นแบบว่า อาชีพเดียวกันกับเพิ่นแบบคนเคยมีอาชีพแบบเดียวกัน
อืม
แต่ว่าเขา
FC ทางไหนน่ะ
ทางไทย
FC ฝั่งฝั่งไทย
แต่ว่าเพิ่นน่ะเกษียณแล้วเกษียณแล้วมีแต่กินเงินบำเหน็จบำนาญอย่างเดียว กินเงินเดือนอย่างเดียวอ่าพอได้มาฟังชีวิตของอันอ่าสาวปอนเพิ่นมื้อน่ะเนาะที่เราสัมภาษณ์ไปหั้นน่ะ
สะ อืม
แล้วก็สงสารอ่าสบายดีก่อนนะก่อนอื่น
โดยก่อนอื่นก็สบายดี
โดย มื้อนี้สัมภาษณ์เดี่ยวเนาะมื้อนั้นยังมีน้องแนนน้องแนนนั่งนำเพิ่นก็กล้าแหน่ว่าอันนี้มานั่งผู้เดียวพี่น้องเอ้ยโหดเขาว่าหยัง
อด
โพดเอาป้อมบันลินบันนี้บ่
เออโหดโหดเขาคักปานหยังบ่ต้องเก่งเด้อบ่ต้องเก่งต้องอาย กินข้าวกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้แกงหอย
แกงหอยขอบใจเด้อสำหรับมังมี่ คิดบ่ได้คิดฮอดกันลาวอะอืม
อืม
เพื่อนเดี๋ยวนี้มักมีอ้อมเพื่อนเลยเนาะ
โดย
อืม
เราดุกู
ดูกูแม่ดุ
อืม
อยู่กันจักคนสาวปอนคือครอบครัวใหญ่แท้
ก็ค่อยเนาะแปด
รวมหมดนี่นะ
อืม
โดยลงเบิด
แปดคน
แม่ตู้สองคนนี่
ทั้งน้องเขยทั้ง
เพิ่นเป็นหยังกับเจ้าแม่ตู้สองคน
อันนั้นเป็นแม่
เป็นแม่
ผู้นั้นน่ะเป็นนาย
เป็นยาย
โดย
แม่กับลูกเพิ่นบ่น่ะ
บ่แบบพี่น้อง
อืมนึกว่าแม่กับลูกกันน่ะคือสิแบบว่าคือสิอายุยืนแต่แบบเฒ่าสิส่ำกันเลยเนาะ
อ๋อ
อายุไล่เลี่ยกันเนาะ
แม่นเราก็คิดว่าแม่เจ้านอนอยู่นี่นะบ่แม่นบ่
บ่นั่นอันเด็กเท่าสาธิตนั่น้
โอ โอ้ผู้เสื้อขาวนี่แม่เจ้าเนาะ
โดย
โอ้สบายดีเด้อแม่เฒ่า
ปากแห้งหลานตื่น
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วแม่เฒ่าเอาบ่ลูกเคยนี่สิหาให้เนี่ยบ่ลูกสิหาให้เนี่ยบ่ลูกเคย ขออนุญาตตัดกูขอหักใจพี่น้องเอ้ยโอ
แม่เฒ่าแล้วได้อยู่เคยอ้ยู่
บ่หมานจักเทื่อเราว่า
ยังบ่เอาบ่
เรายังบ่อยาก
แต่ลูกสาวนี่
เรายังบ่พร้อมนะ
ยังบ่ทันได้พร้อมแม่นบ่
โดย
อืม
เอ้า
อืมพร้อมอยู่ในใจอีก
โอ้
เอาเลย
ปานนั้นผู้เนาะพร้อมอยู่ในใจคันว่าสิกล้าประกาศบัดบ่มีผู้เอาว่าซั่น
บ่เราบ่มั่นใจเราสิไปประกาศไปคนเดียวมันก็บ่ได้เราบ่มั่นใจเด้
เพราะว่าเราบ่มีความหวังเนาะ
แม่นๆ
คันเรามีความหวังมีบ่มีหม่องแหละเรายังใครอยู่ได้เนาะ
บางทีเราแบบว่า คิดไปผู้เดียวลมๆแล้งๆมันก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อื
ของมื้อนี้มันคุมื้อมันแบบบ่รู้ใจได้รู้น้ำรู้ใจ
ม มาเป็นน้ำหัวใจเนาะ
แม่นบ่สาวปอน
โดย แม่นแหละ
อ๋อ
ที่ผ่านมานี่บ่เคย คุยบ่เคยลมนำผู้บ่าวเลยบ่หรือว่าจั่งใดคือว่าคือโสดมาหึงแท้
เคย
เคยแต่ว่ามีคนแบบ
จริงจังจริงใจจักเทื่อ
จริงจังจริงใจกับเพิ่น
มีแต่เว้าหยอกซื่อๆเนาะคันเว้าแบบนะ
มีแต่คนมาหยอก
มีแต่คน มีแต่คนมาหยอก
ยังบ่เจอคนที่ถูกใจเรา
อืม เจ้าเลือกบ่
หรือว่าจั่งใด
นะ
เจ้าเลือกบ่
บ่ได้เลิก
อืม
บ่มีให้คนเลิกซ้ำ
อืม
บ่มีฮอดผู้สิให้เลือก
นี่ล่าสุดนี่เด้อนี่ข้อยสิเว้าเลย สิถามใจเจ้าเนาะว่าเจ้าสิอนุญาตบ่แบบมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเพิ่นอยากมาเที่ยวหา เพิ่นสิมาไวๆนี้ มากับข้อยนี่ เพิ่นสิขี่รถส่วนตัวเพิ่นมาเลยข้อยสิพาเลามา
มาลิน
นี่จอดอยู่หน้าเรือนเจ้านี่โลดนี่
มาลินนำ
มาเล่นนำเจ้าสิให้มาบ่
บ่ได้ว่าให้มา ฉันมาลินมาก็ค่อยมานี่แหละ
เอามาได้บ่อนุญาตมาได้บ่
โดยมาได้
อืม
แต่ว่าลักษณะเพิ่นมานี่เราบ่รู้ได้ว่าในใจเพิ่นคิดหยังอยู่หั้นนะบางทีเพิ่นอาจจะมีความในใจเพิ่นแบบว่าแบบอยากมาแบบสารภาพกับเราก็มี แต่ว่าเพิ่นบ่บ่เว้าออกหั้นนะยังบ่ทันได้เว้าอืมแค่อยากมาเบิ่งซื่อๆแต่บางทีเขาอาจจะเฮ้ยแอบมักแอบชอบเราแบบนี้ก็มี
และ อืม
มันห้ามกันบ่ได้เดะสาวปอน
โดย
แม่นบ่ล่ะ
โดย
เจ้าสิไปห้ามใจเพิ่นบ่ได้แล้วเออบ่ให้มักบ่ให้รักอืมห้ามบ่ได้เดะคนเรามันห้ามใจกันบ่ได้เดะแม่นบ่บ่าวจ้อยบ่าวคำไผเจ้าว่าแม่นบ่
อืม แม่น
แม่น
อ่า มันห้ามจิตใจกันบ่ได้
ห้ามอย่างอื่นห้ามได้ติ
ห้ามหยังห้ามอย่างอื่นห้ามหยังอาจจะยกตัวอย่างดู
อืม
ห้ามหยัง
ค่อยก็
ห้ามให้มาขอบ่
เออ
เออห้ามได้ก็แนวน่ะห้ามให้มาขอ เพราะตอนนี้บ่พร้อมเด้ซะ
มันยังบ่พร้อมติ
อืม แม่น
อ่า มันก็อยู่ที่กับน้องเพิ่นสิพูดสิคุยกับเพิ่นเนาะเราบ่จักอันนี้ครับแล้วแต่คุยกัน
โดย แต่ว่า เออ แต่ว่ากรณีคนเราน่ะ
บ่มักก็บ่ว่ากัน
แม่นก็รักแพงกันนับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง
อืมเป็นพี่เป็นน้องกันคุยกันน่ะนะม่วนซื่นกันส่ำนั้นซื่อๆ
กรณีเราสิไปห้ามใจกันมันห้ามบ่ได้เดะ
คือพวกข้อยมานี่เนาะก็มาเยี่ยมมายามก็มาเล่นนำก็คือแบบนี้นี่แหละ
แม่น
โดย
มันห้ามบ่ได้
บ่ได้ว่าดอกอยากซั้นอยากซี้
คันว่าอีกฝ่ายหนึ่งแบบบ่มีใจบ่เป็นใจนำมันก็คือจบหั้นนะ
อืมก็บ่ได้มีหยัง
ไผสิไปตบมือข้างเดียวดัง มันต้องตบใส่กันทั้งสองข้างเนาะมันจั่งดัง
โดย
คันมักเขาข้างเดียวมันก็บ่สมหวังหั้นเดะมันประมาณนั้นล่ะ มีแต่ความผิดหวัง แม่นบ่บ่าวจ้อย
แม่น
เออ หรือบ่าวจ้อยเคยอยู่บ่แบบว่ามักเขาข้างเดียว
ก็บ่จักสิเว้า
สาวๆบ่ต้อง
เคยบ่จอยเนาะลักษณะแบบนี้เนาะ
แม่สาวๆบ่ต้องตอบซะข้อยสิถามสาวปอนพู้น
ถามเลาโลดเลารู้จักอยู่
สาวปอนเคยบ่มักแบบว่าแอบมักผู้บ่าวข้างเดียว
เคยอยู่
เคยเนาะ
โดย
แต่เขามักอยู่บ่
ข้อยก็เคยเดะข้อยก็เคย
บ่รู้
มักเขาข้างเดียวอ้าวคนเรามันก็มีอดีตที่ผ่านมามันต้องมีแบบนั้นแหละ
บ่ อ๋อ อืม
เคย ไปมักคนที่เขาบ่มักเราหั้นนะ
เรามักเขาเขาบ่มักเรา
แม่น
คือบ่มักบ่ชอบข้างโลด
อืม
มันมันมันมักบ่ได้นะในใจก็อยากมักเบิดสองข้างเฮ็ดจั่งใดซะ
มันก็หาสิผิดหวังแล้วนั่นน่ะ
อืม
เราก็แค่คิด แต่เขาบ่ได้คิดหยังกับเราแค่นั้นเอง
อันนี้เป็นผู้สาวโสดเด้อน่าสิเป็นลูกหลานอีกบ่จักนี่เบาะ
บ่ผู้ติดลา
นึก
เออข้อยก็ลืมเดะสัมภาษณ์ไว้ก็ลืม
ยังมี ยังมีผู้หลายอีกเนาะ
โดยเรียกผู้ลาได้ลูกสองแล้ว
ผู้หลานี่
ฮะ
ได้ลูกสองคนแล้ว
ได้แต่งงานได้มีครอบครัวไปแล้ว
ผู้ลาได้ลูกสองคนแล้ว
ผู้หลานน่ะลูกสองหยังวะ
แม่น
เอาแล้ว
ผู้นี้ติดผู้หลา
โดย
แต่ว่ายังเป็นโสด
แม่น
บ่แม่นว่าเลือกเราอะย้อนว่าบ่มีผู้ให้เลือก
แม่น
อืมมันยังบ่มีผู้ถูกใจ
ก็คิดอยากมีครอบมีครัวคือหมู่อยู่บ่เห็นหมู่ได้ก็อยากเข้าแบบแต่งงานแบบอยากเข้าโอ้มื้อใดน้อสิฮอดงานเฮามื้อนั้นมื้อนี้ก็สิคิดอยู่บ่
ยังบ่คิด
ยังบ่คิด
โดย
บ้านอยู่ในป่าในดงก็ปานนะแบบนั้นแหละ
คิดแล้วอิหยังยังเลี้ยงตัวเองยังบ่ได้นะเลยบ่คิดสร้าง
อืม
เออ
ครอบครัว
เออ เจ้าอย่าคิดหาคนมาเลี้ยงอยู่บ่ซะบัดฮะ
หือ
อย่าคิดหาคนมาเลี้ยงอยู่บ่
คิดอยู่
แน่แต่เราเลี้ยงตัวเองบ่กุ้มเราก็หาคนมาเลี้ยงเราช่วยเนาะ
โดย
มันต้องแนวนั้นเดะแม่เฒ่านั้นเลาพร้อมแล้วเดะล่ะว่าอยากได้ลูกเขยแล้วได้
เคยล่าแต่ก็แต่ง
แม่เฒ่าสิหาคนมาเลี้ยงลูกสาวช่วยเด้อ
ดีใจแล้วทางนั้น
ดีใจแม่เฒ่าก็ดีโดยสิหาคนมาเลี้ยงลูกสาวช่วยจั่งว่าเพิ่นพร้อมสิมาเลี้ยงช่วยเพิ่นว่าตายโลดบาดนี้คือเว้าในนั้นบาดนี้แม่เฒ่า โอ้ย ไปคิดเบิ่งก่อนเด้อซะขอเก็บไปคิดก่อน เนาะ <laughs> พอเก็บไปคิดอืมเอ้ยแม่เพิ่นไปไสอันนี้หลานน่ะ
หือ
แม่หลานไปไส
ไปซิลงไปไม่บ่
เออความแล้วบ่ย้านตกอู่เด้
ยัง
หรือเจ้าสิเอามาอุ้มก่อนบ่แบบลองเบิ่งเด้อุ้มเป็นอยู่บ่อุ้มหลานน่ะ
ซ้อมไว้ติ
ได้อยู่ย่าละป้าให้แหละ
ซ้อม
อืม
เราจะซ้อมไว้ เราก็เคยอุ้มอยู่ดอกเห็นว่ากัน
ชีวิตเรา
เป็นเป็นอยู่แล้ว
เลยเนาะ
ชีวิตเราน่าสงสารในบางคำไผแบบคล้ายๆแบบว่าครูอาสาหั้นนะยังบ่ได้เงินเดือน สอนมาเก้าปีแล้วเดะ
เป็นครูอาสาบ่ตอนนี้ฮะหรือว่าเซาแล้ว
อืมเป็นพารากอนเด้ได้พารากอน
ตอนนี้หาได้
เน็บเงินเขาให้เงินอุดหนุน
ให้เงินอุดหนุนเรา
แต่ว่ายังไปสอนอยู่บ่ทุกมื้อนี่หรือว่า
โดยยังไปอยู่
สอนในบ้านนี่บ่
สอนอยู่นาทม
สอนอยู่โรงเรียนอาทม
โดย
เป็นอาสามาเก้าปี โดยที่ว่าบ่ได้ใช้เงินรัฐมีแต่เงินเจ้าของบ่จ้างรถ
หาก็ได้อันปีกายนี่เงินแบบเงินอุดหนุนให้เด้
เออ
หาก็ได้เงินอุดหนุนปีแล้วนี่เนาะ
โดยโดยทีเดียวนี่
แต่ว่ายังบ่ได้เข้าสังกัดหน่วยงานของรัฐบ่ตอนนี้
ยัง
ยังอยู่
ยังหาโอกาส
ยังหา ตัวเลขหรือว่าหาตำแหน่ง
ที่ว่างเปล่า
ที่ว่างเพิ่นยังซับซ้อนบ่ได้เนาะ มันยากตรงนี้แหละเรียนจบมาแล้วมันเราต้องได้เป็นอาสาไปดนบางคนก็จนว่าบ่ได้เลยก็มีได้
แม่น
อยู่ในบ้านให้ก็มีอยู่จบปริญญามาแล้ว
สาเหตุที่บ่
มาเฮ็ดนามาขายเผอ
สาเหตุที่บ่ได้เขาเอาคนอื่นเนาะ
เตพุลินดิ
ใช่นี้ยืมเงินไปเฮียนหั่นนะตัวนี้ก็มีในบ้าน
แม่น่ะแล้วหลาย
หลาย
สาเหตุที่บ่ได้นี่เขาเอาคนอื่นเขาดึงคนอื่นนะแบบ
แม่น
ที่เขามีเส้นมีพวกแหน่ประมาณนั้นน่ะบ้านเรานี่
ก็บ่ฮู้คือกันบางเทื่ออาจจะ ตัวเลขที่ห้องรับนี่มันน้อยบ่หรือว่าบัตรผู้จบมานี่หลายบ่หรือว่าจั่งใดมันจึงบ่รับเป็นรัฐกรเบิดอะนะ
มันยังบ่ฮอดพี่
ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันตัวนี้
เนยทาเดี๋ยวนี้
เป็นมาเก้าปีเนาะสู้ชนความอดทนนี่หลายดีเนาะ
เราจึงใจเย็นปานนี้
แม่น
ถ้าบางคนนี่
ใจร้อนก็ไปแล้ว
ไปแต่หึงแล้ว
พบแล้ว
พบแต่หึง
ไปสิไปสอนบ่ได้เงินเดือนเนาะ เคยท้ออยู่บ่ไปเลยแบบว่าแบบเราไปบ่มีความหวังว่าเราสิได้เข้า อยู่ในสังกัดรัฐมื้อใดนี่นะเคยท้อเคยคิดอยู่บ่
เคย
บ่เคยท้อแล้วออกมาสองเดือนแล้วเราอะกลับเข้าไปอีก
เอามาสองเดือนแล้ว กลับเข้าไปอีก
ออกสองเดือนแล้วกลับเข้าไปอีก
เป็นจั่งใดจึงว่าออกมาแล้วยังกลับเข้าไปอีก คิดจั่งใด
คิดว่าสิได้นะของเขาว่าว่าเพิ่นสิให้เงินน่ะเด้ ก็เลยตัดสินใจเข้าไปอีก
เข้าไปอีก
อื ม
แนวนั้นเนาะ
มีคนมาล่อใจ
แม่น
แบบมาเว้าล่อใจหั้นนะว่าเออสิเจ้าสิได้เงินแล้วเด้อแบบนี้หั้นนะ ก็เลยตัดสินใจกลับเข้าไปอีก
เพราะว่าผู้หวังมากับเก้าปีเนาะมีผู้มาให้ผู้หวังอีกปะนี่ก็เลยกลับเข้าไปอีก
กลับเข้าไปอีก
แม่น
สู้มาดนเลยเด้
แต่ปนี้ได้บ่
ได้
ยัง
ได้แต่อันนี้เด้คือ
ได้แต่เงินอุดหนุนนี่บ่
โดย
เด้เราก็ได้เงินอุดหนุนคือว่าสิได้เงินคือได้เงินอุดหนุน
ได้เงินอุดหนุนยังบ่ได้รัฐ
ได้แต่เงินมาขนม
คาดว่าสู้ต่อไปนี้ อีกประมาณแปดเก้าปีนี้กับบางเทื่อเนาะ
เบิ่งนี่แหละ สู้ไปนี่แหละ
ป๊าดโตสิให้สู้ไปอีก8-9ปีพู้นติ
ใจมัก
เพื่อว่าเพิ่นคิดเห็นคุณงามความดีของเฮานี่แหละความอดทนของเฮาเพราะว่าเฮามักในด้านนี้จิตใจเฮาเฮาเรียนมาเพื่อสิ่งนี้นะเฮาเรียนจบครูมาเฮาก็ต้องศิษย์สอน
แบบ
ลูกหลานเยาวชนอะไรให้เป็นคนดี
แม่นถ้ามีผลงานอันนี้เนาะเขาก็ต้องมองเห็นความดีหั้นนะ
แม่นแม่น เฮาเรียนอะไรมาเฮาก็ต้องจะเป็นอันนั้นแบบเดียวกับ คือข่อยเรียนหมอมานี่ข่อยก็หน้าที่ข่อยก็รักษาคนปัวคนแนวนั้นนะ
โอ้ยหมอเป่าเหรอ
หมอเป่าแกฮ้อนให้เย็น
จังว่า
หรือว่าทางน้องเพิ่นนี่ใจเย็นเนาะข่อยว่าได้
ใจเย็นสุดๆแหละ
แล้วก็ความอดทนนี่หลาย
บ่มีไผท้อเลา
ใจเย็น ใจดีฮักเดียวใจเดียว แม่นบ่หรือว่าข้อยเว้าให้เจ้าซื่อๆ
แม่นแหละ
ใจเย็นใจดีฮักเดียวใจเดียว จักสิเป็นวาสนาผู้ใดได้ก็ได้
สิได้ปีสิได้เป็นครูเพิ่นเนาะ
แม่นสิได้เป็นคู่นะ
อืม
ถ้าผู้ใดได้เป็นคู่ก็รักษาไว้ดีๆเด้อพี่น้องผู้หญิงคนนี้ว่าซั่นซะเนาะอย่าไปคิดอยากมีสองมีสามนะให้มีความจริงใจกับลาวนะสงสารลาวเป็นอ่าคนบ้านนอกบ้านนาก็แม่นเนาะเป็นผู้สาวบ้านๆ
บ้านมันเนาะ
ข้อยว่าผู้บ่าวสิเข้ามาแถวนี้คือสิเข้ามาถึงยากอยู่ มันบ้านซอกหลีกโพดเนาะ
โดย
น้อยนักแล้วก็สิเข้ามานี่
ยามฝนนี่มาบ่ได้บ้านนี้
เออมีอยู่บ่ผู้บ่าวมาเล่นในบ้านมีอยู่บ่
บ่ บ่มี
อืม
แบบบ้านใกล้เคียงบ่มีคนมาบ่มาดินมาหัวบ่
อืม
ยามฝนนี่เขาแฮ่งบ่อยากมาซ้ำ
แม่นแหละ
ส่วนหลาย
ฝนบ่ตกจักมื้อแล้วบ้านเจ้านี่
โอ้ บ่ได้ตกแต่ดนเลยเดะ
อืม
ไม่ตกเลย
ตกคือกัน
อืม
จะนอนเรือนหลังใดนี่สาวก่อน
นอนหลัง
ทางเทิงพุ
บ่ทางลุ่ม
เออจะนอนอยู่หลุมเนาะ
โดย
บ่ร้อนบ่ติดแอร์บ่ห้องเรือน
บ่ได้ติดแอร์บ่มีเงิน
อืมอยากนอนห้องแอร์อยู่บ่
อยากนอน
เออ
นอนห้องพัดลม
มันร้อนแนวนี้เนาะ
โดย
อะคันมีแบบว่า คนอยากติดห้องแอร์ให้นี่เจ้าสิเอาอยู่บ่สิให้เพิ่นติดให้อยู่บ่
อ๋อ
เอาเนาะ
โดย
เอาได้บ้านนี่พี่น้อง
ไผสิใจดีเนาะ
มีหั้นแหละคนใจดีได้เอ้ย
ติ โอ้อยากเห็นเด้ว่ะ
มีๆๆๆคันเพิ่นสิดีคือเพิ่นเว้าเดะย้านว่าเพิ่นติดให้แล้วเพราะว่าอยากมาอยู่นำบ่แรงอีกแล้วบัดจะมานอนห้องแอร์นำ <laughs> ปัญหาใหญ่เลย
บ่บ่ได้แบบนั้นติยังบ่พร้อม
ยังว่าเพราะ
ยังบ่พร้อมบ่ มันเป็นก็นอน.